เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะครับ เวลาซื้อต้นไม้มาเพราะว่าเราก็อยากจะได้ต้นไม้สวยๆอยู่ในบ้านใช่ไหม แต่ว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเลี้ยงไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ตายนะครับ เอ่อ เลี้ยงไปได้ยังไงก็ไม่รู้อะ ทั้งๆที่ก็รดน้ำทุกวันนะฮะ ให้แสงแดดเป็นประจำนะ แต่ว่าพอเผลอแป๊บเดียวนะฮะ ต้นไม้ตายนะครับ ทีนี้วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำต้นไม้ต้นหนึ่งครับที่เฮ้ยลองเลี้ยงแล้วชอบมากนะครับ แล้วก็หลายๆสื่อหลายๆเว็บไซต์ หลายๆที่เนี่ยเขาบอกเลยบอกว่านี่คือต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วนะครับ ใครที่เลี้ยงต้นไม้แล้วตายต้องมาเลี้ยงต้นนี้ครับ ต้นนี้มีชื่อว่ากวักมรกตนะครับ ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้มงคลด้วยนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมงคลหรือไม่ยังไงไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าเลี้ยงแล้วรอดนะครับ มาดูกันซะว่าต้นกวักมรกตนี้เป็นยังไงนะครับ จากที่เขาคุยกันนะฮะ เขาก็บอกว่าต้นกวักมรกตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าตัวของมันเนี่ยอุ้มน้ำได้เยอะมากนะครับ เป็นต้นไม้ที่อุ้มน้ำได้ดีนะครับ ดูจากใบของมันใบมันจะหนามากๆเลยนะครับ มีใบแต่ละใบหนาๆ แล้วก็ก้านของเขาเนี่ยนะครับ ก้านของเขาก็จะแบบค่อนข้างหนานะครับ คือเป็นก้านที่สัมผัสดูก็รู้นะครับว่าอุ้มน้ำนะครับ เน้นการอุ้มน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือในเรื่องของการรดน้ำเนี่ยเขาบอกว่าต้นกวักมรกตเนี่ยนะครับ คือไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็ได้นะครับ บางสูตรเนี่ยบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณสองครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าบางสูตรบอกว่า อาจจะไม่ต้องกำหนดอย่างนั้นก็ได้นะครับ แค่ลองเอานิ้วนะครับ จุ่มลงไปในในดินนะครับ แล้วเห็นว่าดินเนี่ยมันชุ่มๆน้ำอยู่เนี่ยก็แสดงว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดินเนี่ยมันค่อนข้างแห้งนะครับ ก็ให้รดน้ำได้เลยนะครับ ต้นกวักมรกตเนี่ยเป็นต้นที่ไม่ชอบน้ำเยอะนะครับ ดังนั้นดินที่ใช้เนี่ยนะครับ จริงๆดินที่ที่มาตั้งแต่ที่ร้านแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นดินที่ ค่อนข้างร่วนๆนะครับ เป็นดินที่ร่วนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระถางเนี่ยต้องเน้นที่ระบายน้ำออกได้ดีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรดน้ำก็ไม่ต้องรดบ่อยครับ ส่วนเรื่องของแสงนะฮะ ผมไปอ่านมาเขาก็บอกว่าต้นไม้นี้เนี่ยเป็นต้นที่ไม่ต้องการแสงเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ คืออยู่ในที่ที่มีแสงเข้าก็พอนะครับ ไม่ต้องออกไปตากแดดข้างนอกนะครับ อยู่ในห้องที่มีแสงเข้าก็พอนะครับ ทีนี้ไปอ่านบางสูตรไปดูคลิปของต่างประเทศเขาบอกว่าจริงๆ ไม่ต้องการแสงถึงขนาดที่จริงๆแล้วโดนเจอแสงแค่เหมือนกับแค่เรามองเห็นมือเราอะในที่กลางคืนเนี่ยก็โอเคแล้วด้วยนะครับ เออ ดังนั้น หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงกวักมรกตแล้วตายนี่คือ อื้อหือ ต้องพิจารณาตัวเอง ทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่าผมเลี้ยงแล้วจะตายไหมนะครับ อันนี้ต้นนี้ซื้อมาก็ราคาก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อย ห้าร้อย หกร้อย บาทนะครับ กวักมรกตแล้วก็สวยมากด้วยนะครับ แต่ทีนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ วันนี้ผมไม่เพียงแต่จะมาแนะนำรีวิวต้นกวักมรกตอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผมจะมาลอง ชำต้นกวักมรกตด้วยครับ คือต้นไม้เนี่ยผมเองก็เพิ่งรู้นะครับ ตอนช่วงนี้ว่าจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยมันสามารถที่จะชำแล้วก็ปลูกขึ้นมาเป็นอีกต้นหนึ่งเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเจ้ากวักมรกตเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันทำได้ง่ายสุดๆไปเลยนะครับ วิธีการทำยังไงครับ จากที่ไปอ่านมาเริ่มต้นเลยนะครับ เขาบอกว่าให้เลือกใบครับ ใบที่จะมาชำนะครับ โดยจริงๆแล้วใบเนี่ยถ้าเกิดเป็นใบอ่อนๆนะครับ เหมือนใบข้างบนอย่างเงี้ยนะฮะอ่อนๆแบบนี้นี่คือไม่ค่อยดีนะครับ เป็นใบที่อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ต้องไปเลือกใบที่แบบว่าค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็ตัดเขาออกมาได้เลยนะครับ ตัดเขาออกมาอันนี้คือตัดนะฮะ ตัดเขาออกมานะครับ จากนั้นครับก็ จับเขาครับไป ปลูกเข้าไปไว้ในกระถางนะครับ โดยการตัด ใบออกมาเป็นแต่ละใบกันเลยก็ได้นะครับ หรือว่า กิ่งหนึ่งเนี่ยจะมีสองใบอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีที่เขาบอกว่าให้ใช้นะครับในการปักเนี่ยก็คือ หนึ่งก็คือว่าพอเราหลังจากเราตัดใบออกมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เอา ตรงส่วนที่โดนตัดเนี่ยนะครับไปจุ่มกับน้ำผึ้งฮะแล้วก็ ปักลงไปในดินเลยนะครับ หรืออีกสูตรหนึ่งก็คือบอกว่าไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ปักลงไปในดินหนึ่งเดือนครับเดี๋ยวรากก็จะงอกออกมาได้นะครับ ทีนี้ ผมก็เลยลองทั้งสองวิธีเลยนะครับ วิธีแรกก็คือลองจุ่มลงไปในน้ำผึ้งนะครับ วิธีที่สองก็คือปักลงไปในดินเลย แต่สำคัญก็คือเหมือนเดิมนะครับ ดินเนี่ยต้องเป็นดินที่ร่วนๆหน่อยนะครับ เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ ส่วนวิธีที่สามครับ วิธีที่สามผมก็ลองแล้วเหมือนกันก็คือเป็นวิธีที่เอาใบเนี่ยครับจุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับ จุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่า พอจุ่มลงไปในน้ำนะฮะ ก็ เราก็จะใส่ลงไปในแบบพวก นี่เป็นเป็นแก้ว แก้วน้ำนะครับ ธรรมดาเลย แล้วก็ผมก็ใส่หินลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าประมาณสักหนึ่งเดือนนะฮะหนึ่งเดือนเดี๋ยวรากมันจะออกมานะครับ ตอนนี้ผมก็จะไม่แตะต้องอะไรมันเลยนะครับ จะลองดูซิว่าหนึ่งเดือนผมจะสามารถที่จะชำต้นไม้ออกมาได้ไหมนะครับ เจ้ากวักมรกตที่เขาบอกว่า ตายยากตายยากนัก ตายยากหนานะครับ แล้วก็เติบโตได้ง่ายมาก ปักชำได้ง่ายมากนะครับ ผมลองสามวิธีเลยหนึ่งเดือนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าหลังจากหนึ่งเดือนจากนี้เนี่ยผมจะสามารถชำ เจ้าต้นนี้ได้หรือไม่นะครับ มีหลายๆคนบอกว่าถ้าผมทำได้ทุกๆคนก็ต้องทำได้นะครับ แล้วผมเป็นปกติแล้วเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันหนึ่งเดือนจากนี้ครับ แล้วดูว่ากวักมรกตจะสามารถขยายพันธุ์ได้หรือไม่ และที่สำคัญเลยคือเจ้าต้นนี้อีกหนึ่งเดือนจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วมาพบกันกับ Geng Sittipong ดอท คอม ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้การรีวิวนี้นะครับ สามารถที่จะกด subscribe ได้นะครับ หรือกดหัวใจก็ได้ หรือคอมเมนต์กันมาก็ได้นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม